ก็ตอนนี้ผมมีช่องทาง Discord มาให้สอบถามพูดคุยกันได้ตลอดเลยนะ ใครที่ต้องการเข้าก็สามารถเข้ากันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยสำหรับคลิปนี้ก็ไปดูกันเลย Let's go นี่คงจะเป็นคืนหน้าที่ผมต้องมาทำงานที่ร้านสะดวกซื้อแล้วเนี่ย เหมือนว่าผมจะได้งานกะดึกนะ วันนี้คงจะเป็นวันที่ดีสำหรับผมนะ นี่ก็เวลาประมาณ เกือบจะสี่ทุ่มแล้ว โอเค เดี๋ยวดูดิเราต้องทำอะไรบ้าง Clean up the store โอเค อืม อย่างแรกเดี๋ยวผมหยิบ อันนี้ออกมาทำความสะอาดก่อนแล้วกันคุณผู้ชม โอ้ย ใครก็กินเลอะเทอะละนี้เนี่ย ไอ้เหี้ยกินทำไมไม่ดูเลย ไม่ได้การแล้วอย่างนี้ โอเคเราทำความสะอาดตรงนี้ด้วย ชึบ ชึบ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ อืม อุ้ย มีโดนัทด้วย จะมีใครเห็นไหมเนี่ยผมแอบกินอ่ะ โอเค ทีนี้เราก็ เสร็จเรียบร้อย เอาอันนี้ไปไว้ที่เดิม ไว้ยัง โอเค ไว้แล้ว ก็ปิดประตูนิดหน่อย เอาถังขยะไปทิ้ง โอเค เรารีบทำงานเราก็รีบกลับแล้วกัน เพราะว่าแบบ เราจะได้กลับไปกินแบบดูหนังดู ซีรีส์อะไรของเรา โอเค เราเหลืออีกแค่ถุงเดียวใช่ไหม อืม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนั่นเสียงอะไรอ่ะ เอ่อ มีคนอยู่หรือเปล่าครับ ฮะ ฮัลโหล อุ๊ยอุ๊ย ไอ้เหี้ย โอ้โห และคูณ โอ้ ตกใจหมดเลย โอ้โห ตกใจหมดเลย สยองขวัญอยู่นะเนี่ยเกมนี้เนี่ย อืม ไหนจี้ดูดีว่าเขาเราทำอะไรบ้าง อ่า อันนี้ เช็คกล้องเรื่อยๆ แล้วก็ ให้ประตูปิดเรื่อยๆ โอเค คอยปิดประตูอยู่เรื่อยๆ ไหนดูดิ เพื่อที่ว่าโจรจะได้ไม่มาใช่ไหม เว้ย อันนี้ฉันเอง ดูเหมือนอันนี้จะเป็นเรา อ๋อ เราสามารถเปิด เอ้ย
Nope.
เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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 ทำทำไม ฮะ
Nope.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย ใครอ่ะ เหมือนจะเป็นลูกค้า แล้วเมื่อกี้อะไรวะ ฉันคงจะตาฝาดแล้วล่ะ มันก็ดึกแล้วล่ะ โอเค เอ้า สวัสดีครับคุณลูกค้า รับอะไรดีครับ ถ้าเป็นขนมก็ shelf shelf ที่สองแล้วนะครับ shelf นี้มีขนมนะครับ คุณลูกค้า เฮ้ย เมื่อกี้เราเห็นอะไรวะ เกิดอะไรขึ้น คงจะตาฝาดแล้วมั้ง คงไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวเช็คกล้องวงจรปิดอีกดีกว่า อันนี้จะเป็นเรา ทำไมเมื่อกี้ เราถึงเห็น บางอย่างในห้องล่ะ เคนี้เป็นรถของลูกค้าใช่ไหม จะซื้ออะไรครับคุณลูกค้า หาอะไรไม่เจอบอกผมได้นะ อ๋อ อันนี้ใช่ไหม โอเค เอาแค่นี้ เอาได้ครับ ทั้งหมด สิบเจ็ดจุดสาม เหรียญครับ โอ้ ฉันลืมกระเป๋าตังไว้จ่ายตอนหลังได้ไหม อืม ลืมไหมจริงเหรอครับ มันน่าจะจำเป็นสำหรับคุณก็ เดี๋ยวไว้ จ่ายตอนหน้าแล้วกันครับ โอเคครับ อย่าลืมมาจ่ายนะครับคุณลูกค้า ไว้เจอกันนะครับ วันหลังเข้ามาจ่ายด้วยนะครับ โอ้ งานแรกเราก็ เราก็ไอ้นี่ซะละ เหมือนว่าลูกค้าจะไม่มีตังค์ เดี๋ยวเราเช็คกล้องก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง อืม เหมือนว่าฉันคงจะตาฝาดสินะ โอเค ไหนดิ เอาของไปวางไว้ในชั้น อ๋อได้เลย เหมือนว่างานเราก็น่าจะมีแค่นี้นะ แค่เอาของไปไว้ในชั้นใช่ไหมล่ะ โอเค อุ๊ย เหมือนจะเป็นคุกกี้ อุ๊ย น่ากินนะเนี่ย ทำไมเราหยิบได้แค่อันเดียววะเนี่ย ไอ้แค่มือ มือไม่ว่าง หยิบได้อันเดียว เอาไปวาง อ๋อ ตรงนี้ โอเค โอเค โห อย่าบอกนะต้องเอาใส่ให้หมดเลยเนี่ย ไอ้แค่เราหยิบได้แค่อันเดียว จะบ้าเลย โอเค ทีนี้ก็เอาอันนี้อีกอันนึงมาใส่ โอเค ทางออกกล้องวงจรปิด ปิดประตูได้ เขาบอกให้เราปิดประตูตลอด โอเค นี่ก็เอานี้มาใส่ แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดวะเนี่ย
A few minutes later.
ก็เอามาใส่ โอเค เอ๊ะ คือน่าจะเป็นขยะเหรอ อะไรวะเนี่ย ควรจะเป็นขยะแหละ ประตูด้วย โอเค ดูเหมือนว่าจะไม่มีลูกค้าเลยนะ ขาด น่าจะขาดอีกนิดหน่อยแหละ อืม อันนี้น่าจะเป็นขยะเราค่อยมาเก็บแล้วกัน เฮ้ย เอ้ย อะไรอะ อะไรวะ เฮ้ย เอ้ย เมื่อกี้ คืออะไรอะ ไอ้เหี้ย อะไรวะเมื่อกี้อะ เฮ้ย มันเริ่มที่นี่มันเริ่มแปลกๆแล้วนะ มันเหมือนมันจะไม่ปกติแล้วนะที่เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ เดี๋ยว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  แป๊บนึงขอเช็คกล้องก่อน อะไรวะ เอ้ย เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ผู้บุกรุกเหรอ เปิดไนท์ด้วย เฮ้ย เดี๋ยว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  อยู่ไหนละ อืม โอเค น่าจะตาฝาดหรือเปล่า แต่มันเริ่มไม่ปกติแล้วนะที่เนี่ย
A few minutes later.
เพียงเท่านี้ก็เหลือแค่อันเดียวใช่ไหม โอเค เหลือแค่อีกอันนึงเท่านั้น โอเค แค่นี้เราก็น่าจะ เราไม่น่าจะต้องทำอะไรมาก เดี๋ยวเราก็คงจะกลับบ้านได้แล้วล่ะ แต่ว่าเมื่อกี้มันก็น่าสงสัยนะเนี่ยว่ามันคืออะไรกันแน่อะ เนี่ยแล้วอันนี้คืออะไรอะ อืม เหมือนจะเป็นขยะหรือเปล่า ไม่แน่ใจแฮะ โอเค ให้ทำเราทำอะไรต่อนี่ หลังจากนี้ก็ เอ้ย เดี๋ยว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  เอ้า สวัสดีครับคุณลูกค้า ไม่ทราบว่าจะมาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลิ่นผมเหมือนดูใบไม้ผลิอะไรแล้วเนี่ย แล้วทำไมอยู่ๆเขามาบอกว่ากลิ่นผมเหมือนดูใบไม้เลยอ่ะ เฮ้ย คุณยาย สวัสดีครับ เหมือนลูกค้าจะมาแล้วนะ เดี๋ยวเราดูกล้องวงจรปิดก่อน ว่ายังไง อ๋อ สวัสดีครับคุณลูกค้า น่าจะเป็น เอ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชื่อเมื่อกี้เลยวะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราก็คง เอ้า เชี่ยอะไรเนี่ย เอ้า บั๊ก เอ้า เอาบั๊ก เอากูบั๊กเฉยเลย
A few minutes later.
โอเค ได้ละ โอเค เอ้า สวัสดีครับคุณยายก็เชิญตามสบายนะครับ อุ๊ย เฮ้ย ฟอเรโร่ โอ้โห ดูเหมือนน่ากินนะเนี่ย นี่เราก็มี โอ้ย ขนม โห อยากกินนะเนี่ย ถ้าไม่ติดว่ามีคนที่กูหยิบไปแล้วนะเนี่ย ไม่ใช่ หยอกหยอกหยอก อืม เอ้า คุณยายไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า คุณยาย เฮ้ย คุณยายไปไหนแล้ววะ อ๋อ นั่นไง สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ คุณยาย เชิญคิดตังค์ที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ โอเค ไหนดูที่ดูกล้องหน่อย เว็บ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขโมยเหรอ ฮะ เดี๋ยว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 แปลกๆนะอันเนี้ย อ้าว สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ อ้าว ทำไมทุกอย่างมาถึงแพง ก็ผมไม่รู้ ผมไม่ใช่เจ้าของร้านครับ ผมเป็นคนขาย อ้าว คุณยาย จะว่าผมงี้ไม่ได้นะ โอ้โห อดเลย ก็ผมไม่ใช่คนขาย เอ้ย ผมไม่ใช่พนักงาน เอ้ย ไม่ใช่ กูหนักแล้ว ก็ผมไม่ใช่เจ้าของร้านนี่ครับ คุณยาย เวรกรรม เขามาบอกเราขายของแพง เฮ้ยเดี๋ยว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  ฮะ อืม ฮะฮะฮะเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ฝั่งนี้อะไร เดี๋ยวรอวนแป๊บ ปึ๊บ เดี๋ยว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 แปลกๆนะอันเนี้ยแปลกๆนะอันเนี้ย คงตาฝาดละใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงยิ้มเดี๋ยวเอา ไอ้เหี้ยอะไรวะเอ้าไอ้เหี้ยไฟไหม้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอาไฟไหม้อีกเอาเออกูเอาปิดปิดปิดเอาเอาเข้าไปเว้ยเอา ฉีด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 แล้วไฟมาไหม้ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย ฉีด ฉีดฉีดโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงเพลงแบบนี้ เดี๋ยววันนี้ไปเก็บก่อนแล้วกัน เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เดี๋ยวไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้เราทำอะไรต่ออ่ะ เอ้ยเดี๋ยวหรือว่าอาจจะเป็นโจรเปล่า เฮ้ยสวัสดีครับอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย เอ้าเกิดอะไรขึ้นวะ วิทยุวิทยุ
An emergency power outage at twelve forty A M at night occurred in five districts, due to a technological failure at the substation.
เหมือนว่า ตอนนี้ พลังงานจะดับ
Power engineers of the central electric grids put into operation backup diesel power plants.
โอ เค
It is reported that the power supply was interrupted as a result of the disconnection of the one hundred ten kilovolts high voltage cable line.
เกิดอะไร ขึ้นแล้วเนี่ย น่าจะเกิดจากสายเคเบิลไลน์ ขัดข้อง
Work is underway to temporarily restore power supply to consumers, the press service of I E S reported.
เกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ย
And other news of the day, today. You know what you're listening to. It's behind you, I repeat. It's behind you.
It behind you อยู่ข้างหลัง ข้างหลัง หลังไหนเสียงเหี้ยอะไร หลังไหนอะ เสียงอะไรอะ โอ้โห โอ้โหกู มาทำงานอะไรของกูแล้วเนี่ยอ้าวมีข้างๆกูด้วย เสียง อุ้ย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 เฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ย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 เหี้ยอะไรอะอุ้ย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 เอ้า อ่ะ หมดยัง อะไรวะ อะไรอ่ะ เฮ้ยเอาไฟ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  ไอ้เหี้ยไฟมาแล้ว ว้าว ว้าเกือบไป เหี้ยอะไรวะ วิกูต้องรีบออกจากที่นี่แล้วไม่ได้แล้วว่ะ เช็คกล้องวงจรปิดก่อน อ๋อเดี๋ยวเหมือนว่าจะเป็นลุงคนนี้นะ เขาน่าจะเอาของมาคืนแหละ นี่ไม่มีอะไร อ๋อ สวัสดีครับคุณลุงเอาของมาคืนเหรอครับเอ้ยเอาตังมา ให้ใช่ไหมครับอู้เดี๋ยวเหมือนเดี๋ยวเหมือนแกว่าจะเมาหนักเลยนะนี่ เป็นไรไหมครับคุณลุงไหวไหมเนี่ย ขับรถคันเดิมสินะ นี่ล่ะไม่มีอะไร นอกไม่มีอะไร โอเค อืมคุณลุงจะมารับอะไรครับ ชึบข้างนอกไม่มีอะไร โอเคก็อย่าให้มันมีเลยกูเสียว เกมอะไรวะเนี่ย หลอนใช้ได้เลยอ่ะ โอเคฝั่งนี้ว่าไงครับคุณลุง เชิญเดินดูของได้ตามสบายนะครับ ตามสบายเลยครับคุณลุง เป็นไงบ้างครับเอาอะไรครับ อ๋อเอาแค่นิดเดียวใช่ไหมครับอ๋อแต่ว่า อ๋อก็ สิบเจ็ดจุดสาม เหรียญเหมือนเดิมครับ เหมือนมันจะจำได้ว่า เหมือนจะลืมกระเป๋าตังค์ครั้งนั้นโอเคให้หนึ่งร้อยเหรียญเลยเหรออ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับคุณลุงเอาเดินทางปลอดภัยนะครับถ้าไม่ไหวก็พักก่อนก็ได้นะครับคุณลุง เดี๋ยวขับรถเป็นไรไปครับ อุ้ยลุง ลุงเดินไหวไหมครับเนี่ย โหลุง โชคดีครับคุณลุง โชคดีนะครับ ลุง โอ้ไหวไหมครับเนี่ย ไหวไหมครับคุณลุงไปแล้วโชคดีครับ โอเค เหมือนมีอะไรเฮ้ยเดี๋ยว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 ประตู เปิดได้ไงเดี๋ยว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  อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โจรเหรอ ใครอ่ะ คุณคือใคร เอ้า ใครอ่ะไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้คือกูโดนขโมยเหรอ ไอ้เหี้ยโดนขโมยแน่เลยว่ะ โอ้เวรกรรมเจ้านายจะด่ากูไหมเนี่ย ชิบหายละอย่าบอกนะมีโจรอ่ะเอาสวัสดีครับคุณลูกค้า เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ลุงปะเนี่ยเอาไม่ใช่ไม่ใช่ใช่เหมือนเลย หรือใช่วะเนี่ย ใครวะเนี่ยตกใจหมดไอ้เหี้ยแล้วกูโดนขโมยเหรอเนี่ย น่าจะใช่นะ อันนี้ใครอ๋อคนละคนกัน เจอของที่ต้องการหาอยู่หรือเปล่าครับ อ๋อโอเคเจอต้องการแค่สิ่งนี้ ก็ สี่จุดห้าสี่ เหรียญครับ โอเคครับ ฝันดีนะครับ เจอกันนะครับ โอ้ยปวดฉี่จังเลย ไปเข้าห้องน้ำแป๊บ ห้องน้ำห้องน้ำเหมือนจะอยู่ตรงนี้นะ โอเค เข้าห้องอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ในนี้คือ เหมือนจะเป็นยันจีนญี่ปุ่นเหรอ เหมือนจะเป็นยันญี่ปุ่นนะ แล้วทำไมมันมาอยู่ในห้องน้ำได้ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเจ้านายเขาเอาอะไรมาติดปะ โอ้หนูฉี่ไม่ลงเลยว่ะ เราค่อยไปฉี่แล้วกัน เราก็ได้กลับบ้านแล้วล่ะ นี่ก็จะ ตีสามแล้ว นี่ก็ประมาณน่าจะเกือบตีสามแล้วล่ะ โอเค นี่ เอ้า สวัสดีครับคุณลุง โอ้โห มานี่ ไม่ได้บอกเลย
Today at three A M a Chevrolet van was found,
เดี๋ยว ใน เวลาตีสาม
which flew off the road at high speed.
ได้พบรถ แหกโค้ง
Unfortunately, the driver did not survive. During the audit, it was found that the man who was driving was in a state of intoxication.
แต่ เสียที่ แต่เสียที่คนขับไม่รอด ว่าว่าคนขับ เหมือนจะกินเยอะเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดเจอมันให้ไปซ่อนที่ ห้องน้ำ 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 ทำไมอ่ะ ปิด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  อะไรขึ้นวะ ห้องน้ำ เฮ้ย มามาแล้ว มามาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ย ไอ้เชี่ยเกิดอะไรขึ้น ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยตกใจ เหมือนว่ายานนี้มันจะใช้งานได้แจ่มเลยนะเนี่ย ไอ้เหี้ย หัวใจเกือบวาย เว้ย โอ้คราบเลือด โอ้ เราจะให้เห็นลูกค้ามาเห็นสิ่งนี้ไม่ได้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะ ไม่ได้ ไม่ได้ เราจะให้ลูกค้าเห็นสิ่งนี้ไม่ได้นะ โอเค เราไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนขโมยปะเนี่ย เฮ้ย แล้วทำไมประตูข้างหลังมันเปิดตลอดเลยวะ โอ้ เวรกรรม เราต้องทำความสะอาดคราบ พวกนี้ด้วยเหรอ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แล้วทำไมมันถึง มีตัวอะไรแบบนั้นอยู่ในร้านได้อะ เชี่ยมันชักจะ พิกลพิกลขึ้นไปทุกทีแล้วนะ หมดหรือยังเนี่ย Clean up the store ตรงไหนอีก อ๋อ ตรงนี้อีก โห เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านวะเนี่ย หมดยัง เคลียร์หมดแล้ว ทีนี้เราก็เอา นี้ไปคืนใช่ไหม โอเค มันก็หมดสำหรับวันนี้แล้วล่ะ ไงก็ กลับบ้านกันเลยดีกว่า เฮ้ย วันหลังอย่าไปเจอกับ เหตุการณ์แบบนี้ต่อให้จะ เลื่อนยศกูเลื่อนตำแหน่งอะไรก็ไม่มาที่นี่อีกต่อไปแล้ว โห โหดเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเช้าแล้ว คุณเอาชีวิตรอดจนถึงตอนนี้ โอเค โอเคครับคุณผู้ชมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กับการเป็นกะดึกที่ร้านสะดวกซื้อใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันในคลิปต่อไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันนะคลิปต่อไป บาย